ก็สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วัน พุธรหัสพฤหัสบดี ก็ วันนี้ก็มีอะไรจะให้ อธิบายให้ฟัง เกี่ยวกับปัญหา เพราะว่าผมก็ไม่ชอบถูกโดนโจมตีฝ่ายเดียวเรื่องที่ว่าไม่เป็นความจริงคือบางคนเขาไม่รู้เรื่อง ว่าที่มาเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไง กันแน่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับราม่าที่ว่าคัน Ford Ranger 2.2 เอ้ย 3.2 4 wheel ที่ทำเกียร์ไปหลายๆรอบแล้วมีปัญหาแล้วไม่จบแล้วไปเข้าอู่อื่นแล้วก็เล่นผมซะเละเลย แต่อธิบายให้ฟังเรื่องจริงเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลยอ่ะ คันนี้ลูกค้าเอาเกียร์เอารถเข้ามาทำเกียร์นี่แหละไฟโชว์ อาการ กระตุกเกียร์ไม่เปลี่ยนติดไฟโชว์ติดรหัสผมเสียบเช็คโค้ดแล้วมันขึ้น P0741 กับ 0744 มันคือสมรรถนะของ torque converter ติดค้าง อาการ torque พังเริ่มแรกขึ้นมานะ ผมก็บอกว่าโอเค torque เสียผมซ่อม torque ไม่ได้ต้องเปลี่ยนยกลูกเดียวแต่ว่ามันเศษเหล็กใน torque มันเข้าไปในเกียร์ ต้องยกเกียร์มาผ่าล้าง หรือไม่ก็เปลี่ยนไส้ในใหม่ เขาบอกว่าอันไหนไม่ดีก็ทำไปเลยเขาบอกงี้ ผมก็โอเคผมว่าเปลี่ยนยกไส้ นะฟังนะเปลี่ยนยกไส้ ราคาผมซื้อมาราคา 14,000 บาทยกไส้ในหมดทั้งชุด torque หนึ่งลูกราคา 8,000 บาท เป็น 26,000 นะครับน้ำมันเกียร์10 ลิตร 2,000 เป็น 28,000 ผมคิดไป 30,000 นะครับผมได้ 2,000 ค่าแรงยกขึ้นยกลงแล้วพร้อมกับต้องรับประกันอีก1 ปีแค่ 2,000 นั่นคือครั้งแรก โอเคจบเสร็จเบิกวิ่งไปปกติ ก็ใช้ได้ประมาณ 1,000 โล ช่วงนั้นเขาก็โอเคก็เลย happy เขาก็เอาผมน่ะไปโพสในกลุ่มขับเลยเขาแหละผมชื่นชมใหญ่เลยโอ้ช่างโออย่างคนอย่างนี้ดีมากขับรถ perfect ทุกอย่าง ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนว่าเขาบอกเขาลูกน้องเขามีอยู่คันนึงเป็น Honda City ปี 05เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์5หลุดทำได้ไหมบอกว่าโอเคทำได้ก็มาเอารถทิ้งให้จนนั้นขับปกติ พอหลังจากนั้นไปอีก1 อาทิตย์ปรากฏว่า เกียร์มีปัญหา อาการเสียงดัง ผมก็บอกอ่ะพี่เอาเข้ามาดู นี่คือเรื่องจริงนะและทุกช็อตที่ทำไปผมมีหลักฐานในการถ่ายทำต่างๆในการซ่อมแซมลง YouTube ตลอดลองเปิดย้อนหลังดูนะใครที่โจมตีผมนะลองไปเปิดวิเคราะห์ดูย้อนหลังว่าผมพูดจริงไหม ผมไม่โกหกใครผมไม่คนเอาเปรียบใครมีแต่คนเอาเปรียบ และนี่คือเรื่องจริงที่จะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็พยายาม ใช้จิตวิทยาคืออะไรดุลพินิจอะ คิดก่อนที่มันจะโจมตีหรือกล่าวร้ายอะไรใครคิดก่อนเพราะไม่งั้นท่านอาจจะเสีย เสียเองนะครับเพราะผมก็ไม่ชอบใครโดนโจมตีโดยที่ผมไม่ได้ทำผิดผมผิดเหรอ รอบแรก 30,000 ผมได้ 2,000 งานกลับมามีปัญหา torque พัง ซึ่ง torque นะผมซื้อมาทั้งลูกผมไม่ได้ไปผ่าซ่อมเหมือนเกียร์ภายในที่ว่ารื้อซ่อมอย่างนี้ได้ผมไม่สามารถจะรับประกันได้เชียงกงรับประกันแค่7 วัน ซึ่งมันหมดรับประกันไปแล้ว ผมก็บอก torque มันพังอีกแล้วแต่ครั้งนี้เละเลยเศษลุงเศษเหล็กเข้าไปในเกียร์เต็มเลย นะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยน torque ลูกนึงผมก็บอกเขาว่า torque ลูกนึงเพราะเขาเชียงกงไม่รับประกันแล้วมันเลยเวลาแต่เกียร์ ผมเห็นว่าไม่ดีผมมีเกียร์อยู่ลูกนึงเนี่ยครับนี่เพิ่งประกอบเสร็จ ผมมันเป็น4อันตัวผมมันขับ2แต่คันนั้นขับ4ผมย้ายไส้ในของผม ใหม่ๆเนี่ย 14,000เนี่ยใส่คันนั้นให้ผมควักเนื้อ 14,000 บาทใส่ให้โดยที่ไม่คิดตังค่าเกียร์เลย แล้วก็ torque ซื้อมาใหม่ลูกนึง 8,000 บาทพร้อมกับน้ำมันเกียร์อีก10 ลิตรเหมือนเดิมเพราะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่ แต่มองกุลผมล้างใหม่หมดทำให้หมดงานนั้นผมไม่ครั้งที่2นี่ผมไม่ได้คิดค่าแรงผมคิดแค่ค่า torque กับค่าน้ำมันเกียร์ 10,000 บาทซึ่งมันไม่ใช่เกี่ยวกับงานของผม torque เขาเชียงกงส่งมาเขารับประกันแค่7 วันแต่ผมควักเนื้อเอาไส้เกียร์ผมราคา 14,000 ใส่ให้ นะครับนี่คือความรับผิดชอบผมนะครั้งที่2จากนั้น โอเค ก็ไปใช้ วิ่งปกติไหมวันเลยฮอนด้าเสร็จเขามาเอาฮอนด้าผมก็ถามเป็นไงพี่รถโอเคไหมโอเควิ่งดีเหยียบ190สบายๆเลย นั่นหมายความว่าเขาขับรถเร็วรถแรงกระชากแน่คือขับรถ 3.2 เหยียบ190เขาหลุดปากพวกเองว่าผมถามว่าพี่ขับธรรมดาเขาขับธรรมดาแต่วันนั้นเขาบอกขับเหยียบ190สบายๆเลยนี่คือเรื่องจริงนะครับต่อหน้าไฟเลยนะครับพูดไหม นี่ผมก็มาโหผมไม่ชอบเพื่อคนตรงๆเนี่ยผมคนตรงๆ ผมพูดอะไรพูดตรงๆมีอะไรคุยกันและปัญหาคือตอนนี้คือเอารถไปทำที่อื่นแล้วมาเล่นผม อาจยังไม่จบแค่นั้นพอรอบที่3พังอีก เสียบโค้ดขึ้นตัวเดิม0741อีกแล้ว torque พังอีกแล้ว ผมก็ถ่ายคลิปไว้โอ้เนี่ยรถคันนี้กิน torque นะ3 ลูก ลูกหนึ่งไปแล้วลูกสองก็พังผมเปลี่ยนไส้ในให้ไปใช้ได้ เหยียบไป190กว่าไปใช้อีกอาทิตย์นึงซึ่งมันเลยเวลาประกันของร้านอะไรเขาแล้วร้าน torque นะ ก็พังอีก ผมก็เอ้ามันจะมากิน torque จังอะ ตอนแรกผมก็ไปเอะใจผมไม่ได้คิดอะไรผมก็ torque ไปดีหรือมันก็ของเก่าของยังกงอะเนาะ ผมก็คิดอย่างนี้ผมก็เลยสั่งใหม่ ลูกนั้นผมก็สั่งผมก็โอเคผมก็ยกเกียร์มาล้างใส่ torque ไปปรากฏลูกแรกที่ใส่ไปมันไฟมันโชว์เดี๋ยวนั้นคือมันเสียมันใช้โชว์นั้นใช้ไม่ได้ผมก็ยกลงอีกรอบนึงผมบอกทางร้านว่า torque ใช้ไม่ได้นะขอเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้เขาคืนมาให้อีกลูกนึง เปลี่ยนมาให้ เปลี่ยนให้ใส่คราวนี้ปรากฏว่าผมเอะใจว่า torque มันพังน่ะ มันพัง3 ลูกติดๆลูกที่4ใส่ไปผมก็เอะใจมันต้องพังอีกแน่เพราะว่า ในเกียร์มันไม่เป็นในเกียร์ที่ทำไปปกติที่แค่เศษเหล็กมันดันมันเข้าไปจาก torque แล้ว torque ผมไม่ได้ซ่อมผมไม่สามารถผมผ่าไปถึง10 ลูกแต่ผมซ่อมไม่ได้ ผมผ่าดูภายในมันเกิดจากอะไรอันนี้ผมก็วิเคราะห์อาการตาม ปัญหา เกียร์ Ford Ranger ตัว 6R80 เนี่ยเครื่อง 2.2 กับ 3.2 มันใช้เกียร์ตัวเดียวกันให้ดู นะมีข้อมูลให้ดูผมมีข้อมูลหมดแหละทำอะไรมีข้อมูลชอบวิเคราะห์ตามเนื้องาน แล้วก็ความรับผิดชอบว่าผมไม่รับผิดชอบที่โจมตีผมนะกรุณาไปดูคลิปต่างๆที่ผมทำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร อันนี้คือข้อมูลนะ ข้อมูล นี่เกี่ยวกับเกียร์ นี่ผมเมมทับไว้นี่ดูนะครับจะให้ดูจะๆนะ เครื่องดีเซล 2.2 เกียร์ 6R80 กับ MT82 นี่ MT คือเกียร์ธรรมดาแต่ออโต้จะเป็น 6R80 เครื่อง 3.2 ก็ 6R80 เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แสดงว่าเครื่อง2ตัวนี้ แรงม้าไม่เท่ากันซีซีไม่เท่ากันแต่ใช้เกียร์ตัวเดียวกันมันคล้ายๆกับอะไรรู้ไหม มันคล้ายๆกับ สมมติอีซูซุเนี่ยอะอีซูซุเกียร์ออโต้เดิมๆใช่ไหมครับ แล้วไป remap ทำให้ไป remap ทำให้เครื่องแรงขึ้นแรงม้าเพิ่มขึ้นซีซีเยอะขึ้นเกียร์ออโต้ส่วนมากตัวนี้ถ้ารถ remap มาจะพังหมดไม่รอด เพราะการรอบบิดมันสูงมันจะพังหมดเกียร์กี่พันกระพังก็พังหมด แล้วคราวนี้ เกียร์ 2.2 กับ 3.2 ใช้เกียร์ตัวเดียวกันถ้าเราคิดในแง่กับกันว่าเครื่อง 2.2 ไป map ให้มันแรงขึ้นก็กลายเป็น 3.2 อย่างเงี้ยแรงบิดมันสูงกว่าแล้วเกียร์มันจะรอดไหม เกียร์มันจะรอดไหม ไม่น่าจะรอด เพราะแรงบิดเพิ่มขึ้นมันก็ต้องพังและตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับ 4 wheel คือมันต้องมีตัวหน่วงตัวโหลดท้ายคือชุด 4มันดึงท้ายและแรงบิดของเครื่องยนต์ที่มหาศาลท่อนกลางที่เชื่อมต่อแล้วต่อระหว่างเครื่องกับเกียร์นั่นคือ torque converter ซึ่ง torque ผมจะให้ดู torque ว่าเป็นภายในเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวตามขั้นตอนนะ ผมอธิบายให้ฟังเลยใครผิดก็ถูกเอาพิจารณาอ่านเอา นี่คือ torque 3.2 กับ 2.2 มันตัวเดียวกันอย่างนี้นี่ผมผ่าให้ดูภายในเป็นไงนะครับ นี่มันลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้มี turbine ที่หมุนอิสระเป็น one way ตัวนี้จะเป็น one way หมุนได้ทางเดียวจะมีหน้าที่ต้านแรงอัดนะครับปลายแกนเพลาเกียร์จะเสียบเข้าตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็อิสระ หมุนอิสระโดยที่ว่ามันจะมีเขี้ยว อย่างนี้ ตึ๊บ ตึ๊บนี่อ่ะมีเขี้ยว ตัวชิ้นนี้จะติดกับเสื้อด้านหน้าด้านล่างอย่างนี้ โดยที่มีจานตัวนี้อยู่จานนี้ บีบทับไว้จะเชื่อมติดตัวชุดในนี้เกียร์ออกโดยที่ตรงล่างนี้เนี่ยเขี้ยวเนี่ยนี่คือผ้าคลัตช์ ตัวนี้จะอิสระ แต่ตัวนี้มันติดเนี่ยมันติดเพราะว่ามันโดนแรงบี้แรงดันมหาศาลผีบี้อันนี้จะไปเกาะกับตัวนี้ เมื่อมันบีบเกาะนี้เครื่องหมุนเท่าไหร่ torque ก็จะหมุนเท่านั้นเกียร์ก็จะหมุนเท่านั้น เพราะปลายแกนเกียร์อยู่ที่นี่ แต่ตัวนี้มันอิสระลอยอิสระ เวลามาทำงาน3จังหวะ ปล่อยสุดแล้วก็ จับแล้วก็จับแน่น โดยที่มีตัวสร้างแรงคือตัวนี้ ที่อลูมิเนียมมันมาจากตัวนี้ มันรับไม่ไหวมันต้านไม่ไหวมันละลายมันไปหมดเลยเศษเข้าเต็มเลยซึ่งแรงบิดมันสูงมหาศาล อันนี้ผมก็คิดต่อว่า ถ้าใส่ลูกเดิมไปเนี่ย torque ลูกเดิมยังอยู่นะ1 2 3นะมันมี torque อยู่ตัวนึงเป็นของ Raptor ที่บอกว่ามันใช้กันได้ภายในมันเข้ากันได้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันเข้าได้ลูกใหญ่กว่าเพราะ Raptor มี10เกียร์ ผมว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเอาใส่ Raptor ไม่ดีกว่าเหรอ ปัญหาคือข้อเดียวคือหน้าแปลนด้านล่างนี้ มันไม่สามารถยึดกับเพจของเครื่องตัวนั้นได้มันต้องเอาหน้าแปลนเพจตัวนี้มาใส่ ซึ่งผมไม่สามารถเชื่อมติดได้ ผมไม่มีเครื่องมือทางร้านที่ขายผมมาเขาเลยจัดการเชื่อมให้มันก็เป็นรอยเชื่อมซึ่งท้องเป็นของ Raptor เพราะมัน เครื่องยนต์มันแรงบิดมันสูงมันพัง3ลูกแล้วซึ่งลูกที่4มันก็ต้องพังอีกแน่ซึ่งผมก็ตัดปัญหาผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นผมก็จะเอาใจลูกค้าคือว่าผมยอมขาดทุน นะครับผมก็ทำนี่ไปให้ไปเชื่อมก็พังอีกแต่พังครั้งนี้เขาไม่กลับมาหาผมเขาไปเข้าอู่อื่นแล้วอู่อื่นเห็นมีรอยเชื่อมเขาก็ใส่ผมใหญ่เลยโดยที่ไม่วิเคราะห์ก่อนเลยว่าสาเหตุเพราะอะไรถึงเชื่อม torque ใช่ของมันไหมทำไมใส่ Raptor เพราะอะไรเพราะมันมีที่มาที่ไปเพราะมันผมโดนไปแล้ว3ลูก โดยที่ผมขาดทุนควักเนื้อเนี่ยผมโดนไส้เกียร์ไป 14,000 ทำให้ฟรี ค่าแรงแต่ละเที่ยวไม่เคยคิดแค่ค่าอะไหล่แค่ torque แค่นั้นรอบหลังคิดแค่ 8,000 เพราะ torque ลูกที่ว่าทำมาเนี่ย 6,000 บวกกันเมื่อกี้อีก 2,000 8,000 แค่นั้นค่าแรงยกขึ้นยกลง2รอบผมไม่คิด นะครับ นะนี่คือประเด็นของจริงเรื่องจริงเป็นอย่างนี้ แล้วมาโจมตีว่าผมไม่รับผิดชอบงาน ไม่รับผิดชอบงานตรงไหน อาการอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การขับขี่นะครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับการประกอบเลย ดูก็รู้ขับขี่กระชากจนว่า torque มันรับไม่ได้ขับ190แรงบิดมันเท่าไหร่ ทำไมขับธรรมดาไม่ได้คือขับเร็วขนาดนั้นมีกี่ลูกก็พัง อย่างนี้ก็รับประกันกันทั้งปีเคลมกันทั้งปีเขาตาย คนเห็นแก่ตัวครับอย่างเงี้ยบอกตรงเลยคนที่ไปให้การสนับสนุนเขาคือว่ามาโจมตีผม ว่าผมไม่ดี นะครับไม่รับผิดชอบงานคือคุณไปสืบสาวเราเรื่องให้จบก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะมาโจมตีผมผมคนตรงๆผมตรงๆเลยล่ะเสียคือเสียไม่เสียคือไม่เสียงานรับประกันผมก็รับประกันให้แต่ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยผมเพิ่งประกอบเสร็จเพิ่งหาอะไรมาใส่เสร็จเพราะอะไรตัวนี้ผมใส่คันนั้นไปให้ของเขามันเละหมดเลย torque ทำพังเละหมดเลยผมก็เคลมให้โดยที่ไม่ได้คิดตังค์ 14,000 ตัวนี้ รอบหลังผมคิดกับเขาจริงๆอ่ะรอบเกียร์รอบแรก 30,000 ผมได้ 2,000 ผมควักเนื้อเปลี่ยนให้เขาอีก 14,000 ขาดทุนแล้วรอบแรก แล้วก็มารอบหลังนี้จ่ายค่าเขาจ่ายค่า torque ค่าแรงเพื่อขึ้นยกลงผมไม่ได้คิด นะครับยกให้ฟรีทำให้ฟรีนะคือซื้อใจ รอบสามรอบที่สี่ก็อีก ก็ซื้อใจผมเลิกเขามองผมไม่ดีว่ามึงทำไม่จบ มึงทำไม่ผ่าน ทั้งที่อะไรผมก็ไม่พอผมไม่ได้คนสร้างขึ้นมาผมก็สั่งมาอย่างนั้นถ้าลูกใหม่ตก 30,000 กว่าบาทกล้าซื้อไหม พอมาตอนหลังมีปัญหาทำไมไม่บอกอ้าวพูดได้สิ ตอนแรกไม่สั่งงั้นนะถ้าอยากได้ของใหม่เข้าศูนย์เลยต้องมาหาผมหรอกมาหาผมคือต้องการ save ทั้งนั้นแหละแล้วคนมีตังค์เขาไม่เข้ามาหาผมหรอกเข้าศูนย์ของใหม่ไม่ดีกว่าเหรอนี่คือเรื่องจริง แล้วพอมีปัญหามาก็มาโจมตีกัน ซึ่งเรื่องไม่เป็นความจริงแล้วก็มาโจมตีผมผมไม่ชอบ ผมคนตรงๆครับทุกอย่างมีหลักฐานให้ดูหมด บางคนคิดว่าผมถ่ายคลิปลง YouTube บางคนก็คิดว่าเป็นวิทยาทานเผยแผ่ความรู้ นี่คือคิดในแง่ดีถ้าคนที่คิดแง่ไม่ดีว่าผมโปรโมท ตัวเองสร้างทีโมอะไรก็แล้วแต่ครับแต่คือคนไม่ชอบผมนะแต่จริงๆแล้วผมลงไว้เพื่อเป็นหลักฐาน มันคือหลักฐานของผมในการทำงานแต่ละครั้ง ถ้าเวลามีปัญหามาเงี้ยเขาจะมาเล่นผมจะฟ้องร้องเลยผมไปเปิด YouTube ดูผมมีหลักฐานหมด ผมจะฟ้องกลับด้วย ใครกันแน่ที่ว่าเล่นกันแน่ผมใจดีนะผมยังขาดทุนนะ ผมทำให้จริงนี่คือเรื่องจริงเป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่โกหกคนด้วยผมโกหกไม่เป็นนี่คือเรื่องจริง ซึ่งมันเสีย ความรู้สึกมากเลย และอะไรทุกคันทุกคันมาทำผมถ่ายไว้ดูเป็นหลักฐานหมดตลอดถ่ายลงให้ดูโอเคเป็นข้อมูลดีๆนะเอาไปคนก็โอ้ยมันแค่สร้างโปรโมทอูก็แล้วแต่จะคิดแต่ผมลงไว้เพื่อว่ามันคือหลักฐานการทำงานของผมเวลามีปัญหานี้เกิดขึ้นมามันได้ใช้แน่ๆซึ่งมันก็ได้ใช้จริงๆไปเปิดย้อนหลังดูประมาณ1 เดือนนะครับคลิปคันนี้คันสีขาวนะสีกุฏิว่าผมทำให้ขนาดไหนประตูกระจก สวิตช์เสียผมก็ซ่อมให้ผมก็ทำให้หมด คืองานนี่คือทำงานแบบผมขาดทุนตั้งแต่เริ่มแล้วตั้งแต่วันแรกแล้วครั้งแรก 30,000ผมได้ 2,000 มันไม่คุ้มแล้ว แต่ผมก็ใจดีผมโอเคช่วยเขาและ oil ผมก็เปลี่ยนให้ลูกนึงด้วยผมกลัวมันตัน oil ผมเปลี่ยนให้โดยที่ว่า oil เก่าแต่ผมไม่ได้คิดตังค์เลยเรื่อง oil อะ oil เขามีน้ำมันเต็มผมล้างไม่ออกผมก็เลยเอา oil ใส่ให้ oil ผมมีลูกนึง ผมก็ไม่คิดตังค์ด้วย oil ลูกตก 4,000 แล้วผมก็ทำ 2,000 กว่า 4,000 แล้วผมก็ใส่ให้เลยเพื่อให้งานมันจบแต่พอไม่จบมาผมให้มาให้ผมแก้ให้กลับมาให้ผมดูไม่กลับมาไปทำที่อื่นแล้วมาโทษผมว่าทำไม่ดีทำไมไม่โทษตัวเองว่าคุณขับรถยังไง นะครับเครื่องยนต์นะมันแรงบิดมันสูง 3.2 กับ 2.2 มันคนละเรื่องแต่เกียร์ใช้ลูกเดียวกัน นี่คือความจริงเป็นอย่างนี้ ต้องโทษตัวเองบ้างคุณเห็นแก่ตัวคุณจะโทษแต่คนอื่นเดียวกูไม่ผิดกูไม่ผิดอย่างเดียว ช่างซ่อมเขาก็ซ่อมตามหน้าที่เขาทำตามปีกอะไรก็ติดตามข้อมูลตรงนั้นทั้งนั้นไม่มีการไปดัดแปลงอะไรคือผมยกไส้ก็ผมไม่อยากแปลงผมยกไส้ใส่เลยเพราะจะจบทีเดียว รอบแรกไส้โอ้คือวิ่งดีวิ่งไปชมผมใหญ่เลยในขับเขาอะไรนะโยเอาชื่อไปชมว่าดีเงี้ยพอมีปัญหามาเอาผมไปโจมตี ทำไมคุณไม่อธิบายตัวเองว่าคุณขับขี่ยังไงแค่บอกว่าเหยียบ190นี่โอ้โหรถเหยียบ190นะครับ 3.2 น้ำหนักกี่ตัน โปรวิวด้วย ซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็เนี่ยอะไหล่ทุกชิ้นผมมาเนี่ยมุดอันนี้โอเค อันนี้ของอีซูคันนั้นนะอะไหล่มาแล้วนี่ผมเปลี่ยนอะไรผมจะมีที่ถ่ายดู นะครับ อย่างเงี้ย อะไหล่มาแล้วแต่เราประกอบ ชุดนี้ก็มาแล้ว ของไอ้นี่ก็มาแล้วผมเปลี่ยนให้หมด ผมมีหลักฐานบันทึกไว้ตลอด ไม่ใช่ว่าผมไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ผมเปลี่ยนหมดงานผมเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่มีงาน ยิ่งโจมตีผมมาเท่าไหร่งานมันตีมาหาผมอะคือคนเขามีความ คิดมีความ รู้ว่าถูกผิดอะไรเนี่ยเขาจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง ยิ่งมาโจมตีผมมากเท่าไหร่งาน ผมยิ่งตีมาหาผมมากเท่านั้น ผมทำไม่ทันเกียร์เต็มบ้านหมดเนี่ย เพราะผมไม่รับผิดชอบงานไม่ใช่ผมไม่รับผิดชอบ
เราถามช่างคนนั้นดิส่งโค้ดให้ลูกค้าบอกว่าเราไม่เปลี่ยนเขาดูไม่ออกเลย
เรา
torque 3.2 กับ
น่าแหละ
torque Raptor มันไม่เหมือนกันอะ
ไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนกันแต่ไส้ในภายในมันเข้ากันได้เป๊ะแต่ผมต้องการ
ไม่ข้างนอกอะคำว่าไม่เปลี่ยนเอา 3.2 มาแล้ว
คำว่า
Raptor ใส่ไปอะ
มันใส่ไม่ได้เพราะหน้าแปลนมันไม่ได้ผมต้องเชื่อมย้ายหน้าแปลนจากนี้ไปใส่ตัวนี้ซึ่งเห็นไหมเนี่ย torque ลูกมันเริ่มมันผิดกันเยอะ
แล้วมันดูไม่ออก
เพราะแรงบิดมันสูงผมต้องการแก้งานให้มันจบผมก็เลยเอาลูกใหญ่ใส่เพราะเขาขับรถเร็ว มันอาจแรงดันไม่พอมันเลยอั้นจนทำให้เกิดมีปัญหาที่ torque เพราะมัน3ลูก ลูกที่4ใส่ไปก็พังขนาดเป็นตัวเนี้ยใส่ไปยังพังเลยแต่อันนี้ผมเชื่อมไม่ได้มันต้องย้ายไปผมไม่มีที่ลงกลึงเชื่อมผมก็เลยให้ทางร้านเขาเชื่อมมาให้อย่างนั้นมันก็เป็นรอยเชื่อมกลายเป็นว่าผมทำเชื่อมมาปรับแต่งมาผมก็บอกเขาแล้วผมใช้ของ Raptor ใส่ให้นะเพราะมันลูกใหญ่กว่า Raptor มัน10เกียร์ คุณขับรถอย่างนี้คุณต้องใช้ลูกใหญ่ๆที่รองรับได้นี่คือความจริง เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการย้ำอะไรซึ่งคุยกันแล้ว แล้วมันก็ที่ทุกครั้งที่ทำไปคือรถวิ่งได้ใช้งานได้ปกติเลย แต่เขาไปทำให้พังเองแล้วมาโทษผมว่าผมทำไม่ดีคุณทำไมไม่โทษตัวเองว่าคุณขับขี่ยังไง เหมือนชาวบ้านช่องเขาไหมขับ190รถโฟวิว 3.2 นะครับ นี่คือข้อมูลนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ เห็นใจกันด้วยนะครับช่างคุณกำลังทำให้ช่างดีๆเนี่ยไม่มีที่ยืนนะแล้วมาโทษผมว่าผมไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่รับผิดชอบงานคุณคิดผิดคิดใหม่นะ คิดใหม่นะผมขาดทุนไปเท่าไหร่คันนั้นนะผมยังไม่พูดเลย ไส้เกียร์เนี่ยผมเพิ่งหาอะไรมาใส่เกียร์ลูกนั้นได้เนี่ยเพิ่งมาได้นี่ประกอบเมื่อไม่กี่วันเนี่ยกว่าจะหาอะไรมาใส่ได้ผมก็ยอมควักไส้ตัวนั้นไปใส่ให้ ก่อนเพราะงานเพราะไม่อยากให้รถดองนานอีกอย่างคืองานมันรับประกันผมโอเครับประกันส่วนนั้น ผมก็จัดการให้ผมเอาไส้ของผมอะ ที่ไว้ขายลูกค้าผมยกให้ใส่ใหม่ให้ทั้งชุดเลยเนี่ยไส้เก่าไปกองอยู่นี่ เนี่ยมันเป็น 3.2 3.2 เป็นโซนท้ายอย่างนี้ นี่อะไรเก่าอยู่นี่หมดเลยเนี่ย ไม่ได้โกง ใครว่าผมโกงผมโกงเขาไม่เป็นผมตรงๆ แต่มาเล่นกันอย่างเงี้ย ใครกันแน่เห็นแก่ตัว คิดผิดคิดใหม่นะครับใครโจมตีผมนะไปเปิดย้อนหลัง YouTube ดูเกี่ยวคันขาวคันนี้นะ4x4 แต่ผมไม่ชอบมากเลยแล้วต้องมาเหยียบอูบด้วย จบไปเลยคุณไปทำที่อื่นคืองานประกันหมดไปแล้วส่วนจะฟ้องร้องอะไรกันผมมีหลักฐานหมดผมจะฟ้องกลับด้วย นะครับ คุยกันก่อนนะตรงๆนะคุณทำคุณเสียช่างเองนะ คุณทำให้ช่างดีๆที่ว่าดูแลคุณเนี่ย เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยบอกไว้เลยว่า ผมไม่สบายใจผมคนดีๆผมเอาไว้คนไม่ดีคือเห็นแก่ตัวผมไม่เอาแต่คนดีถึงไหนถึงกันผมทำให้หมดแล้วผมไม่ซีเรียสหรอก แต่คุยกันดิ ไม่ใช่มาโจมตีกันใส่กันอย่างนี้โดยที่ไม่มีฟังเหตุผล ผมทำไม่ดีตรงไหนผมทำถูกต้องตามขั้นตอนตลอด นะครับ ผมกล้าลงทุนผมกล้าเสี่ยงผมควักเนื้ออะไรให้ด้วยผมไม่ได้อะไรเลย ลองไปถามดูเชงกงได้ผมซื้อมา 14,000 จริงไหมใส่ได้ ฟองรั่ว 8,000 จริงไหม นะนี่คือเรื่องจริง มันไม่ถูกต้อง มาโจมตีไม่ถูกต้องคราวนี้คุณก็จะเหมือนกับบีบบังคับให้ช่างเป็นอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะเป็นคนเลวผมจะเป็นคนดี ขอเป็นคนเดียวก็พอในประเทศที่ว่าเป็นคนอย่างเงี้ยผมยอมขาดทุนเงี้ยไม่งั้นผมรวยไปแล้ว แต่มาเล่นกันอย่างนี้ คุณทำเอง ข้อมูลผมก็ให้ตลอดผมมีอะไรผมให้ตลอด ทำนู้นทำนี้อะไรเสียหายผมแจ้งว่านี่เสียเพราะอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะขับขี่อย่างนี้ผมบอกตลอดว่ามันปัญหาเกิดจากจุดไหนจุดไหนมันอยู่ที่การประกอบหรือการขับขี่อันอย่างเงี้ยถ้าท้องพังทีเดียวติดติดกัน4 ลูกเนี่ย มันไม่ใช่การประกอบมันไม่ใช่ชิ้นส่วนอะไรแล้ว มันเป็นการขับขี่ ซึ่งคุณขับแบบไม่อยากจะพูด ไปพิจารณาตัวเองครับอย่าไปโจมตีคนอื่นพิจารณาตัวเองก่อน พิจารณาตัวเองว่ากูผิดหรือว่าเขาผิด คิดใหม่คิดผิดคิดใหม่ผมทำให้เต็มที่แล้ว และอู่ที่รับช่วงต่อครับคุณก็เตรียมตัวไว้ด้วย ถ้าเขาขับอย่างนี้นะไม่แน่ อาจจะเจอเหตุการณ์แบบผม แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้ด้วยนะ เพราะผมมีหลักฐานหมด เลยผมไม่ได้ แล้วสบายหมดแล้วทอล์กที่คิดราคาไปไม่ใช่เป็นหมื่น 30,000 40,000อย่างนั้นไม่ใช่ของใหม่ ผมคิดราคาหลักพันไม่ของมือสอง แล้วมาอ้างว่านี่เหรอเปลี่ยนใหม่ผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่คือใหม่ในที่นี้มันคือใหม่จากลูกที่มันพังนะเอาของใหม่มาใส่แต่ไม่ใช่ของใหม่แกะกล่อง ก็ดูราคาด้วยนะครับ อย่าไปมโนเอง งานทุกอย่างมันมีเหตุมีผลหมดแจ้งกันได้หมด นะครับนี่คือเรื่องจริง เนี่ย มันเป็นถ้าอย่างเงี้ย พอมันเกิดเหตุการณ์ผมหมดกำลังใจที่ว่าจะทำดีนะ คนดีๆผมก็รับไว้ผมรับทำมาแต่คุยกันที่มีอะไรคุยกันอย่าไปใส่อารมณ์คือของเสียหายมันพังมันซ่อมได้มันแก้ไขที่ได้ มันแก้ไขกันได้แต่ใจคนนะใจคนมันเป็นอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้มันจะเป็นสันดาน จากนิสัยมันจะกลายเป็นสันดานคราวเนี้ยมันจะไม่มีจุดยืนต่างคนต่างเห็นแต่ตัวใส่กันแล้วมันจะอยู่กันยาก เหลือแค่คนนึง นะครับนี่คือเรื่องจริงเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปเนี่ยไปลง YouTube อธิบายความจริงให้ฟังไม่ใช่ว่าเป็นการแก้ตัวนี่คือเรื่องจริง ให้เขามายืนยันได้เลยว่าจริงไหม ขับขี่ถ้ารถมันใช้ไม่ได้เนี่ยมันพังแต่วันแรกนี่คือเขาขับไปเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วซึ่งประกันเชียงกงอ่ะเขารับประกันแค่7 วัน แต่ผมต้องแบกภาระเป็นปีโดยผมก็เนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนไส้เกียร์ให้ทั้งลูกโดยที่มันไม่ใช่ความผิดของผมเลยเขาขับขี่อย่างเงี้ยแต่คราวนี้มัน รอบแรกโอเคผมไม่เท่าไหร่มันรอบสองอีกรอบสามอีกมันซ้ำซากอ่ะมันไม่ใช่แล้ว แล้วเกิดไปผมจะไปบอกพี่ร้านอะไรอ่ะ torque พังอีกแล้วบอกเขาเฮ้ยมันพังบ่อยจังวะมันไม่ใช่ torque แล้วมันอยู่ที่คนเขาจะพูดอย่างนี้เลยนะ ขับยังไงเขาพูดอย่างนี้เลยนะ ขายอะไรอ่ะ ขอโทษคนนั้นไม่โทษทางประกอบผมประกอบถูกต้องอยู่แล้วมีข้อมูลให้ดูหมดแล้วเคยมีปัญหาว่าถ้าประกอบไม่ถูกวิ่งไม่ได้ อันนี้มันวิ่งได้ปกติวิ่งดีด้วยเหยียบ190อ่ะวิ่งได้ไหมอ่ะดีไหมล่ะแล้วไปกระชากจนพังอ่ะ 3.2 กับ 2.2 คนละเรื่องที่เกียร์ตัวเดียวกัน แรงบิดคนละเรื่องเหมือนกับรถ remap อ่ะ พังไหมล่ะไม่เหลือ นะครับผมบ่นแล้วคราวนี้ไม่ใช่บ่นแล้วคือปรับความเข้าใจคืออธิบายให้เข้าใจก่อนที่จะมาโจมตีอะไรผมนะครับ พยายามไป สาวเหตุสาวมูลสาวผลก่อนที่จะมาว่าผม นะครับ ไปคิดไปย้อนทบทวนดูหลังๆมาว่าผมทำงานทุกคันผมมีหลักฐานหมดผมมีการรื้อถอดมีการประกอบมีอะไรทุกอย่างถูกต้องหมด ไม่ได้โกงไม่ได้โกงกำไรอะไรคือราคาผมไม่บวกอะไรมาเท่าไหร่ว่าไปเท่านั้น ค่าแรงผมบวกนิดหน่อย 2,000นะแพงเหรอยกเกียร์ แล้วต้องรับผิดชอบรับประกันไส้ในอีก 14,000 ควักให้นี่เหรอไม่รับผิดชอบ มันใช่ไหม คิดดีๆครับคุณอย่าเห็นแก่ตัวมากนะ มันจะเสีย เวรกรรมมีจริง แต่ผมทำมันไม่ดีจริงงานผมไม่เต็มอู่หรอกทำไม่ทันด้วยซ้ำไปดูเกียร์แต่ลูกนี่มากี่คันเนี่ย ล้อมรอบเป็นแต่เกียร์ถ้าผมทำไม่ดีแล้วเขาไม่มาหาผมหรอก นะครับ เนี่ยรถจอดเต็มเนี่ย ถ้าผมโกงจริงอะเขาไม่มาหาผมหรอกราคาแพงจริงเขาก็ไม่มามาถอดราคามาไกลจังอะอะไรผมเปลี่ยนจริงมีหลักฐานให้ดูถ่ายคลิปให้ดูด้วยลงให้ดูทุกช็อต มันเป็นหลักฐานเป็นข้อมูล นี่คือเรื่องจริง เดี๋ยวก็อีซูนะครับเดี๋ยวประกอบตัววันนี้ขอประกอบแค่ที่ว่าเขาก่อน เพราะเขาจะมาเอาละ ก็เลยอาจจะรออีกคิวนึงเพราะแค่ที่ว่ามันคาอยู่โต๊ะ นะครับนี่ก็คาดว่าผมก็รับประกันให้ตัวนั้นมันหลุดไอ้ลูกไอ้สูบหลุดได้ไงไม่รู้สปริงหักเดี๋ยวเขาแก้ไขให้ไม่ยาก นี่คืองานไม่คิดตังค์สักบาทด้วย นี่การช่วยงานรับประกันคืองานเป็นอย่างนี้มาคุยกัน ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปทำที่อื่นแล้วมาโจมตีไอ้ที่อื่นรื้อมาก็ไม่ดูหีดูแตะที่อะไรเลยเห็นว่าเรื่องมันไม่พิจารณาเลยว่าเอ้ยมันทำไมต้องเชื่อมมาวะเพราะอะไรวะแล้วเกตท้องเป็นลูกคนละเรื่องกันเนี่ยเพราะอะไรทำไมต้องเปลี่ยนท้องลูกใหญ่เพราะอะไรเพราะมันมีเหตุและผลท้องสามลูกพังเหมือนกันหมด มันไม่ใช่แล้ว แล้วลูกใหญ่ยังพังอีกคราวนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อะไรมันอยู่ที่การขับขี่แล้ว เพราะลูกที่ใส่ไปมันใช้ได้หมดวิ่งได้หมด แต่มันพังหลังจากนั้นนะซึ่งหลังจากนั้นเขาขับยังไงล่ะผมก็ไม่นั่งเฝ้าขับด้วย แต่ผมขับไม่พังบางคนก็ทำไปผมก็ทำให้หลายคันแล้วก็เห็นพังแต่คันนี้พัง1 2 3ลูกที่ใส่อยู่ลูกที่4 4ลูกท้องพัง4ลูกพิจารณาตัวเอง โอเคครับ เดี๋ยวทำนี้ก็ตอนนี้ไม่จบเลยถ้าคัดได้มาแล้ว อ่ะมีเกียรติบนแค่นี้แหละ รู้ซะบ้าง เอาจ้องแต่จะเหยียบซ้ำกันอย่างเดียวโอ้ไม่ดูความจริงเลย